ดีครับผม fopipy นะครับ วันนี้ผมจะมารวมเหตุผลที่คุณควรมีเกม PUBG New State โอเค ก็อย่างที่หนึ่ง PUBG New State เป็น PUBG ที่แบบภาพสวยมาก ผมเคยลองเล่นแล้ว PUBG New State เป็น PUBG ตัวใหม่ ไม่ไม่แหลกด้วย แบบแล้วพัฒนาแล้วแถมพัฒนาโดย Krafton อ่ะ ที่มา PUBG ที่พัฒนาเป็นผู้พัฒนา PUBG พี ซี อ่ะ คือแบบคือแบบกราฟิกแบบลื่นไหลมาก เคยลองเล่นแล้วแบบ แบบโอ้โหสนุกมากอะแบบมันเหมือนอย่างที่ถูกจริงคุณผู้ชม ลองไปโหลดกันได้เลยที่ PUBG New State เป็น PUBG ที่ค่อนข้างเล่นได้ง่ายมาก คือมันแบบคือมันเล่นง่ายอะคืองัดหัวง่ายมากจริงๆ คือแบบแค่แบบมีฝีมือทักษะอะไรต่างๆก็แค่นั้นแหละ ขนาดผมผมยังผมหายไปห้าปี ผมยังกลับมาเล่นได้ง่ายๆอ่ะ เออ ประมาณนี้แล้วก็มีการเล็งที่ค่อนข้างง่ายมาก มีการกราฟิกที่สมจริงมากด้วยระดับแบบ สี่ เค แบบ Krafton อะพัฒนา PUBG พี ซี อ่ะ มีการอัพแล้วในเรื่องใน PUBG นี้ก็ต่อมาจาก PUBG พี ซี เหมือนกัน ก็คือจะเป็นการดำเนินต่อหันในเรื่องในโลกอนาคตในปี สองพันห้าสิบเอ็ด โอเคก็เกินมามากพอละ ก็ประมาณนี้นะครับ คุณควรได้โหลดลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ